MUSIC GURU โดยผู้รู้ตัวจริงครับ
ครูแนน วาทิยาจะมาสอนนะคะ วันนี้จะสอน Improvise
เขาสอนไปแล้วครั้งหนึ่ง
นี่มาครั้งที่สองแล้ว
การ Improvise นี่มันเป็นยังไงฮะ
มันก็ <laughs> มันคือการที่แบบว่าปรุงแต่งในการร้องเพลงให้เข้มข้นขึ้นโดยการเออ
คิดเองร้องสดอะไรอย่างนี้
โดนโดนโดนทั้งหลายแหล่พุบพับ
ลาโดน
Improvise นะคะ
อืม
คือทำให้เพลงมันดูจากเดิมเนี่ย สมมติเราอาจจะแบบร้องแค่ว่า คิดถึง คิดถึงเธอ อันนี้จ้ะอาจจะคิดถึง คิดถึงเธอ อะไรเงี้ย
อ๋อลากไป
ขึ้นไปให้มันแบบ แต่เพลงเมื่อกี้คงจะแย่มาก
แล้วเคยมี improvise กันทั้งเพลงไหมฮะ
<laughs> ถ้า ถ้าเป็นเพลงจริง ๆ มันก็ไม่ได้หรอก มันน่าเบื่อ จริง ๆ มันทำได้แต่มันก็น่าเบื่อมากส่วนใหญ่มันจะเป็นในคอนเสิร์ตมากกว่า
อืม มันเละมันจะเละไปนะ อืม
ในเป็นเพลงเป็นซิงเกิลเป็นเพลงต่างๆ เนี่ยเขายังเป็นซีดีแต่มันยังไม่ควรจะมาอยู่ในนั้น มันควรจะไปอยู่ในไลฟ์คอนเสิร์ตที่แบบดวลกัน duet กันอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ผมว่าตรงนี้ครูแนนไม่ต้องแล้วล่ะฮะเพราะว่าครูแพรวจบแล้ว
เออ โอเคปะ <laughs> ไม่ใช่
ครับผมช่วงต่อไปเลยแล้วกันนะ
ไปฟังเขาหน่อย
อ๋อนะฮะเป็นตอนที่สองแล้วดูซิว่าครูแนนจะมาแนะนำเทคนิคในเรื่องของการ improvise เพิ่มเติมยังไง
แล้วเดี๋ยวแพรจะฝึกตาม
ใช่อ่ะไปชมกันฮะ
สวัสดีค่ะ ครูแนนนะคะจาก Grammy Vocal Studio นะคะก็วันนี้ครั้งที่สองแล้วนะคะที่เราเจอกันนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเราพูดถึงเรื่องการ Improvise ไปนะคะ การ Adlib ต่างๆนะคะในเพลง วันนี้นะคะมาอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ทีนี้เป็นเพลงผู้ชายบ้าง วันนี้นะคะแนนก็มี น้องที่เก่งมากๆอีกคนหนึ่งอ่าสวัสดีคัรับ
ครับสวัสดีคร บ
น้องเบนซ์นะคะ วันนี้ก็จะมา ลอง riff กับพี่แนนหน่อย วิธีการนะคะมี สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะคะ อย่างแรกนะคะคือการฟังนะคะ ฟังดีๆ ครั้งที่สองก็คือแกะแกะโน้ตนะคะ อันที่สามก็คือการ copy นะคะ อันที่สี่คือทำให้ชำนาญขึ้นนะคะ สี่ ขั้นตอนนะคะ อย่าลัดนะคะ ถ้าเราลัดการฟังเนี่ยบางทีแล้วโน้ตมันจะไม่เคลียร์นะคะ เดี๋ยววันนี้แนนมีเพลงของเป๊กผลิตโชคนะคะ ชื่อเพลงถูกคนแล้วนะคะ มาลองสอนน้องให้ฟัง ตรึง <laughs> คิดว่าทางบ้านตอนนี้ <laughs> ก่ายหน้าผากไปแล้วนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวแนนจะแบ่งเป็น สาม สามก้อน มันจะเป็น You got me crazy oh มามามาเดี๋ยวช้าๆลูกไปช้าๆ You got me crazy เราไม่สนใจอันนี้เราเราร้องได้อยู่แล้วนะ You got me crazy เนี่ยนะ ร้องได้อยู่แล้วเนาะ โอเคนะเราทำได้ You got me crazy อ่ะลอง say
You got me crazy.
อ่า say อีกทีสิลูก say ใช่โอ๊ย นึกว่ายากเนี่ย เร็วขึ้นเร็วขึ้น say
Say,
say
say,
อ่า say ใช่ไอ <laughs> คิดว่าเขาน่าจะรู้นะว่าวันหลังไอ say
say,
say
say,
อ่าโอเค ขอฟังอีกทีนะคะ ลืมลูกที่สองว่าไงนะ You got me อ๋อเอ๊ะเอ๊ะอันนี้สามตัวนะคะ เอ๊ะลูกที่สอง
เอ
เอ๊ะสามตัวก่อน
เอ
ใช่ สองตัวมารวมกันได้ไหมสองข้างมารวมกัน
You got me crazy.
เอ๊ะโอเค เอ๊ะ
เอ
เพิ่มให้เราอีกอ่ะ นี่ร้องแซ่บกว่าอีกนะเนี่ย อันสุดท้าย โอ้ ตามโน้ตก่อน โอ้ อีกที
โอ้
อีกที
โอ้
เร็วขึ้น โอ้
โอ้
อีกที
โอ้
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 โอ้ โอ้ อันนี้เอาก้อนสุดท้ายรวมกันเร็วๆ โอ้ อีกที โอ้ โอ้ อีกที โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ เอ้ยเลิศไปตั้งแต่แรกจำได้ไหม
ลืม
You got <laughs> ว่าแล้วเชียว A สอง A ก่อน You got me crazy O อ่า
อันแรกเริ่มจำได้ อันที่สองพอไหว แต่อันที่สามเนี่ยลืมแล้ว
สวัสดีค่ะ ไปก่อนนี้นะ ห้านาทีพอไหมคะ You got me crazy ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเบนค่ะ
ขอบคุณครับ
เก่งมากๆนะคะสามลูกด้วยกันนะคะแนนจะแบ่งเป็นสามท่อนนะคะมันจะเป็น You got me crazy oh อ่าลองไปฝึกทำตามดูนะคะสามลูกด้วยกันพร้อมน้องเบน You got me crazy oh โอเคขอบคุณน้องเบนด้วยนะคะขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะคะแนนจะมีเพลงอะไรมาสอนอีกนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
โอ้โห แกะละเอียดเงินนะ
มากอ่ะ
ยังไงฮะลองซ้อมไหม
You got me crazy You got me so crazy
เอาละครับเป็นช่วงอายตัวเองครับผม
crazy โอ้
กล้องกว้างไว้ครับกล้องกว้างไว้อย่าแคบครับ
นี่ไงเราถึงเลือกร้องแบบที่มันง่ายๆ
แต่ของเป๊กคนนี้เขามันเป็นแบบ feel อาร์ แอนด์ บี มันเอื้อนมันมันหลาย step ด้วย
ผลิตเพื่อนแพรวเนี่ยนะคะเขาเชี่ยวชาญด้าน
อืม
อาร์ แอนด์ บี มากค่ะ
อืม
เขาเป็นคนที่ไม่รู้อะไรทำไมเขาไหลไปได้เรื่อยๆเลยนะคะรวมทั้งเต้นด้วยทุกวันนี้เขาเป็นเพื่อนวิ่งของแพรวตอนเช้าเทคนิคการร้องของเขาคือ
อืม
วอร์มวิ่งรอบสวนลุมนะคะ
อ่าฮะ
ร้องเพลงไปด้วยค่ะ
เหรอ
แล้วก็มันก็ว้าว้าของอยู่คนเดียวอะค่ะเหมือนคนบ้าเลย
เอามันไม่หอบวิ่งเราไม่หอบไม่หอบไม่อะไร
ก็ต้องฝึกให้ไม่ให้หอบให้ได้อะค่ะ
อ๋องี้มันก็ยิ่งเพิ่มพลังปอดไหมเพราะถ้าวิ่งปกติมันก็จะเหนื่อยระดับหนึ่งแต่ถ้าวิ่งไปพูดไปก็จะเหนื่อยอีกระดับสองแต่ถ้าวิ่งไปร้องไปนี่
ใช่ ใช่ ใช่แต่เขา แล้วทำท่าเพี้ยนเพี้ยนไปท่าของคุณผลิตเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเวลาเขาไปวิ่ง
อ๋อ อ๋อ
<laughs> อยู่สวนลุมอะ
โอ้ถ้าอย่างนี้ผมว่าคุณแพรวอย่าพาเขาไปสวนลุมเลยพาเขาไปหน้าบิ๊กซีหรือว่าโลตัสสักที่เนี่ย
อยู่สวนลุม
ผมว่ามีกลุ่มเดียวกับเขาเยอะมากเอ้าเฮ้หนึ่งขโม
มี
สอง
เพราะว่าสวนลุมเจ๋งกว่าเพราะสวนลุมเพราะสวนลุมมีแบบนี้เลย
ทั้งวัน เคยตามแม่ไปทีไม่ทัน อืม
<laughs> มีดาบด้วย
อ๋ออันนั้นอันนั้นลำบัวลำบัวลำดาบ
แล้วคุณแล้วคุณผลิตเขาก็จะเข้าไปไปเชียไปไปไปเสียบกับเขาอะ
ก็ไปลำด้วยเหรอ อ๋อ interactive
มากสุดๆเปิดเปิดที่ให้ถีบคุณไปเขาก็ไปหมดเลยค่ะ
อันนี้จบด้วยทานดีงูด้วยไหมฮะ
อะไรนะคะ
จบด้วยทานดีงูที่สวนลุมด้วยไหม
อ๋อมีคนบอกแต่ไม่ได้ไปค่ะเป็นต้มเลือดหมูแทนค่ะ
อ๋อครับผม
<laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลยคือเป้าหมายของแพรเวลาไปวิ่งทุกทีนะคะไล่ตัวเงินตัวทองแล้วก็ไปหาร้านต้มเลือดหมูกินเนี่ยแหละค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่คุณแพรมานำเสนอในช่วง MUSIC GURU นั่นเองนะฮะ
ค่ะได้อะไรบ้างไหมคะ
ครับผมวิ่งสวนลุมแล้วก็ทานต้มเลือดหมู
<laughs> ค่ะอ่าตามนั้นนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับดนตรีนะคะหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรกับการร้องเพลงเนี่ยก็ถามเข้ามาได้นะเราจะไปหาคำตอบให้ค่ะ
สี่หกสี่สองแปดแปดแปดแล้วก็ทาง Facebook ของ
อ่า Facebook ได้ค่ะ
Gmm Music ของเราครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C-band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี